กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการคาหนังคาเขาค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมและดิฉันจะได้ชมต่อไปนี้
ครับ
ต้องบอกว่าตั้งแต่ทำรายการมา ดิฉันยังไม่เคยเห็นเลยค่ะคุณ
มันมีด้วยเหรอพี่เพราะรายการเรานี่ไม่ว่าคนจะทำอะไรผิดประหลาดอะไรขนาดไหนก็ตามเราเห็นกันมาหมดแล้วพี่อย่ามาโม้ดีกว่าเป็นอะไร
คุณดูคุณดูตาดิฉันนะคะปลิบปลิบ ปลิบปลิบ
พี่อุถึงขนาดน้ำตาปริ่มเลยนะครับทำไมพี่มันมันอะไรที่มันสะเทือนจิตใจพี่ขนาดนั้นเหรอครับ
มันไม่ใช่สะเทือนใจค่ะมันตกใจค่ะคุณอ่ะลองดูภาพคุณน้องลองอธิบายสิฮะ
ทำไมพี่ เออ
อธิบายเนี่ยค่ะภาพฉีดน้ำธรรมดาหรือเปล่า
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะเอาทีนี้แอบถ่ายจากหน้าต่างชั้นสอง
อ่าฮะ
มองผ่านกันศาสตร์แล้วไงครับ
ก็มีคนเอามือไปแบบฉีดน้ำไปที่กำแพงใช่ไหมคะ
เออเมื่อกี้เห็นมีฉีดน้ำอยู่ครับ
แต่ว่าต้องสังเกต ต้องสังเกตดูว่าลีลาและก็ลักษณะการฉีดน้ำพ่นเข้าใส่กำแพงเนี่ยมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอเปิดภาพไปเรื่อยๆก่อนนะ
อืมโอเคนี่แอบถ่ายอยู่
สงสัยคลิปนี้จะยาวใช่ไหมคะ
แล้วแล้วทำไมคือฉีดน้ำลงสนามหน้าร้อนไม่แปลกนะพี่แถวบ้านผมก็ทำตั้งเยอะตั้งแยะ
คุณคะถ้ามันธรรมดามันไม่เป็นข่าวนะฮะดูดูดูต่อดูต่อโปรดสังเกตค่ะคุณผู้ชมเขาไม่ได้ฉีดน้ำประปาน้ำก๊อกธรรมดานะคะ
ทำไมอ่ะ แล้วมันมันทำไมพี่เอาโคลนมาสาดอ๋อ จะโบยข้างบ้านว่าว่าคุณทำผิดต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหม
นี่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 
เออ เออ
เป็นการฉีดน้ำที่แบบมีสีเหลืองเหลืองอะค่ะสาดเข้าไปที่กำแพงค่ะคุณและไอ้สีเหลืองเหลืองที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้เหลืองธรรมดามีชิ้นเนื้อปะปนด้วย
พี่หมายถึงว่าเป็นปุ๋ยแบบปุ๋ยชีวภาพอย่างนี้หรือเปล่าครับให้ต้นไม้มันเจริญเติบโต
ปุ๋ยคอกมั้งคะคุณ
เนี่ยเหรอครับพี่ พี่หมายถึงเขาฉีดให้เหรอครับ
อุจจาระอุจจาระ
แล้วก็ทำไปทำไมอ่ะ
ก็นั่นสิฮะเจ้าของบ้านเขายังสงสัยเลยนะคะว่าคุณป้าคนที่ฉีดเนี่ย
เออ
แกไม่พอใจอะไรเพราะว่าแกเป็นคนข้างบ้านแต่ว่าแกฉีดแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็บันทึกภาพได้งั้นเราไปดูคำตอบพร้อมกันเลยดีไหมคะ
เจ้าของบ้านพาทีมงานขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุก่อนหน้านี้
เขาฉีดมีอะไรบ้างนอกเหนือจากไอ้ขวดนะ
ขวดบีบซอส
อย่างเดียวไหมฮะไม่ไม่มีใส่ขันโยนไม่มี
แล้วก็ มีมี
ใส่ถุงอะไรไม่มี
ถุงไม่มีแต่ว่ามีขัน
ครับ
มีขันสีขาวเป็นกระป๋องสีขาว
คู่กรณีพยายามทุกวิถีทางที่จะเลื่อนกระเบื้องบนหลังคาเพื่อที่จะโยนสิ่งปฏิกูลบนหลังคาบ้านของผู้เสียหาย
ไอ้ที่พี่ไอ้ข้างในกล่องกระป๋องนั้นเป็นอะไร
น่าจะเป็นน้ำอุจจาระนี่แหละครับ อืม
อ่า
เพราะ เพราะฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามหลังบ้านเราเนี่ยเขาก็คิดพี่คิดว่าเขาน่าจะได้กินนะ
อืม
อืมเพราะว่ามันมันคงเหม็นนะเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เมื่อก่อนมันจะมีตอนนี้ฝนมันตกไง มันชะล้างไปเรียบร้อยแล้วน้องเห็นหนังสือพิมพ์ไหม
อ่าอ่า อ่า
เห็นก้อนหนังสือพิมพ์นั้นไหม
อ่าฮะ
เออนั่นแหละ <laughs> ของเขาเขาโยนมาแล้วนี่ฝนมันตกแล้วครับ
อ่า ครับ
ทีนี้เราเป็นผู้หญิงเราจะปีนไปเก็บไงอะ
นี่คือภาพคาหนังคาเขาที่ถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานที่มาของกลิ่นเหม็นนั้นต้นต่อมาจากไหนคุณผู้ชมสังเกตเห็นมือคนค่อยๆเลื่อนกระเบื้องเปิดปิดอยู่หรือไม่คะถ้าเห็นลองสังเกตภาพที่จะได้ดูต่อจากนี้ มือลึกลับถือจานสีขาวที่ใส่น้ำสีขุ่นๆสาดเข้ามาบนหลังคาบ้านของผู้เสียหาย สักพักมือลึกลับก็ใช้ขวดซอสที่ใส่น้ำบางอย่างฉีดเข้ามาที่บ้านผู้เสียหายอีกนี่เป็นภาพคาหนังคาเขาที่ผู้เสียหายบันทึกเป็นหลักฐานไว้ก่อนที่จะนำไปแจ้งความ
สีแดงกับสีขาวมันติดกันถูกป่ะสีแดงของเขาสีขาวของบี้
ครับ
ถูกป่ะ นะ พอเขาบีบนี่ได้สัก ประมาณสองสามอาทิตย์ เขาก็เริ่มบีบแล้วเขาก็มาเอาตรงนี้ของบี้เลย
อ่าฮะ
ไอ้ตรงด้านนอกเรา
ใช่ที่น้องเห็นไหลเนี่ย
ทุกคนในบ้านพยายามหาคำตอบจากมือลึกลับว่าเหตุใดจึงเอาน้ำอุจจาระสาดเข้ามาในโฮมออฟฟิศของผู้เสียหายข้อมูลจากเพื่อนบ้านระบุว่าเจ้าของมือลึกลับเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพังเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านไม่สุงสิงกับใคร นับวันยิ่งหนักข้อต้นเหตุของกลิ่นเหม็นเหมือนอุจจาระคือคราบสีน้ำตาลที่ถูกปล่อยมาจากบ้านข้างๆแม้ว่าผู้เสียหายได้ปิดช่องว่างระหว่างหลังคาที่ติดกันแบบบ้านทาวน์เฮาส์แล้วแต่มือลึกลับยังสาดน้ำกลิ่นเหม็นนี่เข้ามาอีกหลายห้อง รอยคราบนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องจากมือลึกลับจนพนักงานในออฟฟิศไม่อยากมาทำงานเพราะว่าทนกลิ่นเหม็นนี้ไม่ไหว
อันนี้พี่คิดว่าน่าจะน่าจะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ อันนี้นะ แล้วก็ดูฝ้าพี่ดิมันฉ่ำน้ำไปแล้วว่ะเห็นป่ะหกหกอันนั่นน่ะ เห็นน่ะหกอันนั่นน่ะมันฉ่ำน้ำไปแล้วอ่ะ เนี่ยครับ
เนี่ยก้อนอึ
หยุดไว้ให้ก็ได้แล้วเนี่ย อันนี้ก็ใช่ครับ เนี่ยครับ พี่จะบ้าตาย โอเคพี่ถ่ายย้อนถ่ายย้อนขึ้นหน่อย
ไอ้ที่ชัวร์นี่คือเจออะไร
ก็อึไงคะ
อือครับ
มาเป็นก้อน
มาเป็นมันมาเป็นถุงเลย
เลย
มาเป็นถุงเลยบอกหัวหน้าเราอีกหัวหน้าเราบอกอ่ะก็ก็ผ่าฝ้าอ่ะก็ผ่าฝ้าก็เจออีก มันมีรูประมาณแค่เนี้ยครับมันเขาสามารถมากเลยนะ
พอดีมือมือมือเราหยอดเข้ามาได้
แล้วมันรูแบบ รูเป็นมุมอ่ะผมคิดออกใช่ไหมมันมุมอ่ะฝ้าแล้วมันมีแค่เนี้ย อ่ะมันก็ยังรอดมาฟังเราได้อ่ะแถมน้ำมาอีกต่างหาก
อืม
อืมทีนี้ก็เขาก็ตัดฝ้าแปะ แม่คุณคุณเจ้า ใช้ป๊อกกี้ ใส่อุจจาระฉีด ฝ้าเราเพิ่งเปลี่ยน เป็นเป็นเป็นรอยอย่างนี้เลย แม่คุณแม่คุณคงลำบากเปลี่ยนใหม่
แก้วมันมี
เลื่อนหลังคา เลื่อนหลังคาก็ทิ้งมาทุกวันอะทิ้งมาทุกวันอะพอพอเขาทำได้ดีเขาก็ดีใจ
อืม เขาทำเสียง
อายเดี๋ยวออกทีวีสวยส
เออิมีมีเสียงเลยครับเสียงอะไรฮะ
พอเขาทำพอเขาทำดีใจเขาก็จะดีใจไง
ดีใจ เหมือนคนที่ไปเที่ยวเธคเขาจะร้องเสียง อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อืมความสุข
อืม
เออ
เออมีความสุขไงที่กูทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออมีความสุขใช่
ดูแล้วเขาทำเวลาไหนบ้างฮะ
เมื่อก่อนตอนเขาตกงานเนี่ย เขาทำเช้านี่สิบโมง
สิบโมงอืม
สิบโมงกันนะ เที่ยง บางทีไม่เที่ยงก็บ่าย
อ่า
เสร็จแล้วก็มาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะแล้วก็แถมเราเลิกงานอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทีนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ทำโอ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราคือเราก็ไม่อยากยุ่งกับเขาอะเนาะ ก็เฉยเฉย ทีนี้แม่คุณนานๆเข้าแม่คุณสิบนาทีทำทีหนึ่ง ยี่สิบนาทีทำทีหนึ่งครึ่งชั่วโมงทำทีหนึ่ง
ลากให้ได้ยิน ทำไปทำมาลากให้ได้ยิน
จนฟังเสียงจนเราชินแล้วไงฟิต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 อย่างเงี้ย
อืม เอ๊ะระบบขับถ่ายเขาดี
อ๋อ
ทำทั้งวันเลย
ทำไปทำมาใช้เป็นกระป๋องแล้ว
ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเจตนาของมือลึกลับที่สาดของเสียใส่บ้านผู้เสียหายต้องการอะไรกันแน่แต่การทำพฤติกรรมแบบนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลที่ผิดกฎหมายและสามารถฟ้องร้องเอาผิดได้
เขาก็ทำมันทำมานานละ
โอ้โหทำมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
สองสอง
จริงเหรอครับ
จริง
สองปีก่อนนี่เขาทำหน้าบ้านเขาเอาขยะของเขาเนี่ยครับเฟี้ยงมาในบ้านเรา
อืม
เราก็เก็บเพราะพี่เป็นคนล้างหน้าบ้านเราก็เก็บเราก็ไม่อยากจะพูดนะเราก็เก็บเก็บเก็บทีนี้มันทำทุกวันอะแล้วใครมันจะมาเก็บไหวถูกไหมครับ
ทำไปทำมาทำอะไรอะหมดเลย
ก็เก็บเก็บพอเก็บพอเห็นเราเก็บทีนี้แม่คุณก็เอาขี้นั่นแหละครับ <laughs> เอาง่ายๆนี่แหละครับใส่ถุงเฟี้ยงมาบ้านเรา อ่ะเฟี้ยงมาบ้านเราเราก็ไม่อยากจะเดือดร้อน เราก็เก็บเอาไปทิ้งแม่คุณมาทุกวันเลย
ปัญหาคนข้างบ้านทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องคลาสสิกค่ะคุณ แต่ถ้า <laughs> แต่ว่าถ้าหากไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เนี่ยความคลาสสิกก็คงต้องส่งไปถึงตำรวจนะคะในการยุติความขัดแย้งของคู่เจรจาค่ะ
คือทุกคนมีเพื่อนบ้าน
อือฮึ
ถ้าต่างคนต่างไม่เป็นละเมิดสิทธิซึ่งกันและกัน มันก็คงไม่บานปลายหรือกระจายออกขนาดนี้นะครับพี่นะแต่อย่างน้อยก็รู้ว่าคุณป้าข้างบ้านน่ะอย่างน้อยก็รู้ว่าสุขภาพก็ยังดีอยู่
อ๋อเหรอคะเพราะว่าดูจากสี <laughs> ของของอาวุธที่ใช้อาวุธชีวภาพนะคะ
ครับ นะครับ ด้วย ใช่ครับเขายังเขาเออเขายังสุขภาพเขาดีอยู่ไม่มีปัญหาเรื่องลำไส้แน่นอน
เอ่อแต่ว่าอันนี้เข้าข่ายนะคะที่จะทำให้เพื่อนบ้านสร้างความเดือดร้อนรำคาญได้ก็กรณีพิพาทแบบนี้ระหว่างเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าตกลงกันเองไม่ได้คงต้องมีการแจ้งความกันแล้วก็มีการสอบสวนดำเนินคดีและดีไม่ดีอาจจะต้องรบกวนศาลที่เคารพในการช่วยตัดสินนะคะ
อืม ครับพี่
ค่ะเพื่อที่จะยุติข้อพิพาทในอนาคตต่อไปค่ะ
จริงๆแค่เรื่องของเพื่อนบ้านกันอ่ะคุยกันก็ได้มันถ้ามองจริงๆเป็นเรื่อง เลยครับพี่
ก็คุยกันไม่ได้ไงคะก็เลยใช้เรื่องนั้นในการจัดการไงคะ